ห้าสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมเอ่อ Simulator Battle Simulator เอ่อ Toilet นะครับนะเอออ่ะเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูก่อนนะครับว่าตัวเดียวสามารถเออต่อสองได้หรือเปล่าดูนี่นี่เออเจอพลังหน่อยเป็นไงนะครับนะโอ้โหไอ Parasite Boss นี่คือเลือดหมื่นแปดนะครับนะเออส่วนอัปเกรดไททัน ที วี Man เลือดแค่หกพันนี่แต่บอกเลยว่านี่ตีแรงมากตีแรงมากเออแต่ปัญหาของไอ้ตรงนี้นะครับก็คือ Parasite มันปล่อยลูกน้องออกมาสู้ได้นะครับนะเลยทำให้เออ เรียบร้อยฮะแพ้เลยดูมันเอาลูกน้องมาเพิ่มดิแม่งเอ้ยโกงชิบหาย เอาล่ะผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะฉะนั้นผมจะต้องซื้อนะครับนะ <laughs> เอาล่ะซึ่งแต่ก่อนนะครับเราก็ซื้อ unit พวกที่มันใช้เพชรไปหมดแล้วนะครับที่เกมมันจะแจกอยู่เรื่อยๆแต่คราวนี้เราจะซื้อตัวที่อ่ามาจาก Roblox นะครับนะนี่ไททันเอ่อ Cinema อันนี้เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่เอาเราจะเอาดิไททันนาฬิกาเว้ยดิเอาดิไปเลยนะครับมาดิขอแบบเบิ่มๆกันเลยทีเดียวเชียวซื้อมาแล้วดูซิจะโหดขนาดไหนเอาละนะครับนะมาแล้วหนึ่งซองตุ้มนี่โอ้โหตัวเบิ่มเลย ดู โอ้โหข้าคือไททันนาฬิกาไม่มีตัวอะไรสู้ฉันได้มาเลยต่อหมดเว้ยโอ้โหเลือดเป็นหมื่นนี่ยิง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 หยุดเวลาหยุดเวลานะครับนะเอาดิมาต่อข้าซะไอ้พวกโง่ต่อหมดเว้ยนี่ตบไปดิทีหนึ่งเฮ้ยตบไปดิทีหนึ่งตบไปดิทีหนึ่งมันไม่มีพลังอะไรอย่างอื่นหรือไงวะเฮ้ยเฮ้ยกูซื้อมาต้องห้าร้อย Robux ด้วยนี่แน่เป็นไงล่ะระเบิดตัวข้าแอะเอากูตาย เอ้า อะไรวะกูซื้อมึงมานะเนี่ยเอาล่ะท่านผู้ชมไม่ได้การแล้วผมว่านะมันจะต้องเออเป็นคู่หูกับไอ้ดีว่ะนะครับนะเออมาพวกเราต้องร่วมมือกันไปถึงแม้เราจะมาจากจักรวาลคนละจักรวาลกันนะครับนะนี่นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิโอ้พวกเราต้องร่วมมือกันถึงจะชนะมันได้แล้วเข้าไอ้ปรสิตมันจะตายแล้วนะครับนะนี่ตีเข้าไปตีเข้าไปเออตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหมันเสกลูกน้องมาเรื่อยๆเลยว่ะเอ้ยเป็นไงล่ะเจอพลังสายฟ้านะครับนะฮ่าของไททันนาฬิกาแล้วก็เจอนี่พลังซีนีมาเอาดิกลางอกเลยนะครับพลังแบมนะครับนะเฮ้อเป็นไงอันนี้ตุ้ม หยุดหยุดเวลาไว้แล้วจากนั้นก็ต่อยหน้ามันปังโอ้โหตีเข้าทีละห้าร้อยนะครับตัวนี้ท่านผู้ชมครับแล้วต่อมานะครับนะถ้าสมมติเอ่อไททันนาฬิกาเจอกับซีนีมาเวอร์ชั่นยังเป็นร่างกากอยู่นะครับนะอ่ะดูซิจะเป็นยังไงโอ้เจอกันหน่อยเอาละแกอยู่นิ่งซักนี่เลือดแค่พันแปดเองนะครับนะร่างนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นโหดสุดอืมแกทำอะไรซีนีมาใส่ฉันอย่างนั้นเหรอไม่เข้าเว้ยโอ้เข้านิดเดียวเองต่อยหน้าเข้าไปต่อยหน้าเข้าไปอ๋อนี่พลังสายฟ้าโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่สู้จริงๆว่ะเอาล่ะอย่างนั้นต้องเจอกับซีนีมาเวอร์ชั่นโหดสุดนี่มาแล้วข้าคือไททันซีนีมาเวอร์ชันโหดสุดนี่เจอพลังลำแสงเป็นไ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 งโอ้โหตบไปทีนึงเอาละฉันจะหยุดเวลาแกไว้นี่แน่เอาละ ตบหน้าเข้าไป ตบหน้าเข้าไปทีละห้าร้อยตบหน้าเข้าไปโอ้โหนี่คือศึกแลกหมัดนะครับนะโอ้เออเอาดิเออเจอพลังสายฟ้าหน่อยเป็นไงอ่ะกูตายนะครับนะเออแสดงว่าไททันซีนีมาของเราโหดกว่าไททันนาฬิกานะเนี่ยเอออ่ะแล้วต่อมามีตัวอะไรน่าซื้ออีกนะครับนะผมจะลองซื้อนี่เป็นอะไรเนี่ยเออ Rush เอ่อ Clock Man นะครับนะโอเคไหนลองซื้อดูดิลองเอาตัวกากๆแล้วกันมาสู้กับมันนะครับผมว่ามันเป็นตัว unit ตัวเล็กไงอ่ะนี่อ๋อไม่เล็กนี่หว่าเจอกับอะไรดีอ่ะลองเจอกับ Big ที วี Man ดูนะครับนะตุ้มนี่เออตัวสูงเท่ากันเลยอ่ะไฟกันดูดิว้านี่หยุดเวลาจะทำอะไรฉันไม่ได้เว้ยเออเอาล่ะจะต่อยแกนี่แน่แกเลือดแค่แปดร้อยไอ้กระจอกไอ้กระจอกนี่นี่อ่ะเวลาหมดแล้วนะครับนะส่วนไอ้ Big ที วี Man ก็ทำอะไรแทบไม่เข้าเลยนี่หยุดเวลาอีกแล้วนะครับนะต่อยต่อยนะครับมาโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันตีเท่าไหร่ตีแค่แปดสิบนะครับเลือด สองพันสามร้อย cooldown สี่สิบสองวิอ่ะโอเคก็ได้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ซื้อมาไม่เสียชาติเกิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะลองเอาเอ่อไอ ยู เอฟ โอ แล้วกันเข้ามาซึ่ง ยู เอฟ โอ ยังเป็น unit ที่กากอยู่นะครับยังไม่ใช่บอสดูซิเป็นไงนี่จิ้วเป็นไงจิ้วมึงจิ้วอย่างนั้นเหรอนี่หยุดเวลาฉันจะต่อยหน้าแก เอาละฮึบต่อยหน้า ต่อยหน้า ต่อยหน้าต่อยหน้าโอ้โหต่อยหน้านะครับนะนี่หยุดเวลาอีกแล้วมันโกงตรงนี้แหละนะครับนะไอรัชเนี่ยนะฮะหยุดเวลาต่อยหน้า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 โอ้โห เอาละเว้ยนะครับมันมี skill หยุดนี่แหละแม่งขี้โกงคนชาวบ้านเขานะฮะอ่ะแล้วถ้าสมมติเจอ Titan Speaker ล่ะนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงนี่ Titan Speaker เจอกับเจ้านี่อ่ะดูดินี่หยุดเวลาเอาแล้วครับเปิดก่อนได้เปรียบโอ้ทำไมข้าทำอะไรแกไม่ได้นี่เอาทำได้เหรอเอาทำไมทำได้วะทำไมตีได้วะโอ้เอา Titan Speakerman ทำไมเลือดแก สองพันห้าร้อย โอ้โหเกือบเท่าๆไอ้นี่เลยนะเดียนะครับไอ้นี่ สองพันสามร้อย นี่หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลาอันนี้คือเวลาหยุดเวลาทุกครั้งมันสามารถช่วยไม่ให้ใช้ skill ได้หรือเปล่าแต่ทำไมไอ้นี่มันยังตีได้วะไม่เข้าใจนะครับเป็น bug ของเกมหรือเปล่านี่หยุดเวลาต่อยรู้สึกว่าอ่า Titan Speakerman จะตีแรงกว่านะนะครับส่วนไอ้นี่มันตีแค่แปดสิบไงนะครับเอาละเอาแล้วอึ๊บยิงทีนึงรู้เรื่องนะครับนะ Titan Speakerman ย่อเขาจะยิงแกไม่ยิงไม่ทันแล้วเอื้อตายนะครับเรียบร้อยเอาละต่อมานะครับมันมีโรงงานด้วยว่ะพวกโรงงานอันนี้อ่ะซื้อให้หมดเลยพวกโรงงานโรงงานซื้อให้หมดอันนี้อะไรเนี่ยเทสลาอะไรวะเนี่ยอ่ะแล้วต่อมาเราจะลองสร้างโรงงานโอ้โห Titan Speakerman ดูนะครับดูซิเป็นไงวะอันนี้ฟึบนี่มันจะสร้างออกมาเรื่อยๆเหรอเริ่มเกมมาจะเป็นยังไงมันจะออกมาเนี่ยโอ้อย่างนี้นี่เองนะครับนะโอ้เจอกับข้าเนี่ยเป็นไงเอาล่ะเราจะลองสร้างเทสลานี่คืออะไรอาวุธเหรอเป็นอาวุธเหรอเอาแล้วนะครับตอนนี้สงครามใส่กันแหลกแล้วนะครับแล้วตอนนี้ทำไมกูติดบั๊กวะเนี่ยอะไรวะออกออกออกยังไงวะเออเอาเออเอาสู้กันแล้วนี่แน่โอ้พวกเราทำร้ายมันโอ้โห นะครับเทสลาแม่งทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยดูมันมีอัปเกรดไหมวะเนี่ยอยากอัปเกรดว่ะนะครับนี่นี่โอ้โหโอ้โหฝูงไททัน Speakerman เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ spawn ออกมาเรื่อยๆด้วยเออแต่ก็บอกเลยว่าอัปเกรดไททัน ที วี Man ก็สามารถจัดการได้พวกเรายิงมอนอู้มันตายแล้วไอ้โง่นี่เอาแหละเหลือแต่ปืนใหญ่เรานะครับปืนใหญ่จัดการมันเร็วปืนใหญ่นี่ยิงเข้าไปเป็นไงเออตั้งเยอะๆอ่ะตั้งเยอะๆยิงมันตั้งเยอะๆยิงมันเดี๋ยวเข้าฝูงไททันมันกำลังทำลายโลกไปดิแล้วเข้ามันไปอยู่ฝั่งไอ้พวก Skibidi แล้วนะครับโอ้แต่ยิงแรงมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิจิ้วจิ้วจิ้วยิงทีรถทีสามร้อยได้มั้งสี่ร้อยได้มั้งเนี่ยนะครับอ่ะตอนนี้เหลือโรงงานแค่โรงงานเดียวแล้วครับนะพวกไททันโอ้พวกเราไปแล้วโอ้รีบผลิตเออไททันออกมาเรื่อยๆโอ้โคตรแรงเลยจิ้วจิ้วจิ้วไอ้พวกนี้ไม่มีทางชนะหรอกเอาล่ะต่อมาก็มีโรงงานไอ้พวกนี้นะครับนะอ่ะโรงงานโรงงานพวกโอ้โห Skibidi นะครับนะโอ้โหไอ้ใบเลื่อยนี่หว่านะครับโคตรเยอะเลยเอาละจะมีตัวอะไรมาหยุดมันไหมเนี่ยว้าวเยอะเกินนะครับมึงเยอะเกินไปแล้วนะครับโอ้โหโคตรเยอะดูดิดูดิเอาตัวอะไรมาจัดการมันดีผมว่าจะต้องเป็นพวกไททันนาฬิกาแล้วแหละนะครับนะถึงจะหยุดพวกมันได้นี่เอาไปเลยเอาล่ะพวกเราโจมตีมันปีนาโป ลุยมาแล้วครับนะเหล่าไททันไปแล้วหยุดเวลามันลัชนะครับนะเออลัชหยุดเวลามันเร็วเข้าหยุดเวลามันโอ้โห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 แม่งสั่นสะเทือนเลยพื้นโลกนะครับนะโอ้โหโอ้โอ้นี่นี่พวกเราร่วมมือกันเราจะชนะมันได้นะครับโอ้โหดูพวกมันดิ แม่งออกมาไม่หยุดเลยนะครับนะไปแล้วส่วนพวกเราก็ออกมาไม่หยุดเหมือนกันไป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 เออเอาดิมาดิเจอลำแสงยิงเข้าไปตูมโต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 โรงงานพังเลยนะครับนะ <laughs> มึงเอาดิเอาล่ะต่อมาเราก็มีลัชด้วยลัชเอาไว้หยุดเวลาเอาไว้หยุดเวลานะครับนะเออเออเออเอาละนี่นี่เจอสายฟ้าของไททันนาฬิกานะครับนะตายพวกมึงตายลำแสงยิงเข้าไปตูมโรงงานพังนะครับนะโอ้พวกเราอย่าไปยอมมัน <laughs> ไปต่อเร็วนะครับนะโหตายตอนนี้มีกองทัพนาฬิกากองทัพไททันเออเหล่าทีวีแมนนะครับนะนี่นี่เอาละเตรียมพร้อมปล่อยพลังจากหน้าอกนะครับนะโอ้บอกเลยว่าใครโดนมึงตายนะครับนะไม่มีใครรอดโอ้เรียบร้อยนะครับตอนนี้พวก Skibidi บอกพวกเราสูญพันธุ์แล้วพวกเราไม่มีโรงงานแล้วชิบหายแอะตายนะครับเรียบร้อยอ่าหมดเลยตายเอาละตอนนี้ไอ้พวก Skibidi นะครับนะก็ได้เอาตัวเออด็อกเตอร์ว้ามาแล้วค่ะคือด็อกเตอร์แม่งเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับโหเลือด สองหมื่นห้าพัน นะครับ damage สองร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้ข้ามาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าฉันต่อหมดเว้ย มาเลยนี่พลังคลื่นเสียงของฉันโอ้ข้าขโมยมาจากพวกแกนี่ข้าเอาลูกน้องมาด้วยแม่งเอ้ยมันเอาลูกน้องมาด้วยชิบหายแล้วนะครับเอาแหละตอนนี้เราไททันทั้งหลายจะสู้มันได้หรือเปล่านี่ลัดลัดโอ้โหเจอมันหยุดเวลาด้วยเอาละเว้ยตอนนี้นะครับไททันนาฬิกาพยายามใช้พลังไฟฟ้าเออเออเออเอาแล้วโอ้โหตายเลยตายมึงโดนอย่างนี้มันก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับนะโอ้ข้าไม่เป็นไรข้าเกิดใหม่โว้ย <laughs> พวกแกมีเยอะเกินไปดูดิ <laughs> ตีทีเนี่ยครับนะโอ้โหตายตายกูโกงมึงเกินไปนะเนี่ยนะครับโอ้โหตายตายตายขอเริ่มไปพวกมึงโกงเกินไปเอาไปเอาไปอ่ะเอาล่ะข่าวดีโอ้โหข้าคือด็อกเตอร์โว้ยนี่มาแล้วนะครับด็อกเตอร์ดูซิจะสู้ได้หรือเปล่านะครับดูซิ เอาล่ะเจอกับนี่อ่าไททันนาฬิกาตัวแรกเลยไปไททันนาฬิกาหู้ฉันมาอยู่แล้วนี่เอาล่ะแกตายซะนี่เอาล่ะยังไงโดนหยุดเวลานะครับนะเฮ้อมันมาจากเออ universe เดียวกันนะครับนะไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะครับนะแต่ด็อกเตอร์ร่างนี้มัน มันประดิษฐ์เยอะมันเป็นร่าง ultimate อะนะครับนะเออ เออโอ้โหรู้สึกไททันนาฬิกาน่าจะไม่สู้ว่ะดูดิดูดิอ๋อฉันเออมันเอาเทคโนโลยีของฉันไปดัดแปลงไอ้ด็อกเตอร์ตัวนี้เออเอาแล้วมันเอาลูกน้องมาแล้วเออเจอสายฟ้าไปเจอสายฟ้าไปตายไหมไม่ตายนะครับเจอลำโพงอีกต่างหากเอาละเราต้องส่ง Titan Camera ไปนี่แล้วก็ Titan Speaker แล้วก็ Titan Cinema เวอร์ชันโหดสุดเอาละสามตัวยังไงนะครับนี่เอาละพลังลำแสงของฉันนี่จัดการมันเลยดูซิเออสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหตายนะครับถ้าไททันสปีกเกอร์แมนโอ้ฉันกำลังจะไปช่วยกันแล้วอัปเกรดไททันมาแล้วจ้า โอ้รู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยแอะเรียบร้อยนะครับนะไททันทีวีแมนก็ทำอะไรไม่ได้อีกแม่งโหดจังวะไอตัวนี้โอ้โหพวกแกต้องลุมฉันน่ะเออลุมขนาดไหนถึงจะสู้ได้วะเนี่ยเอาละมาต้องลุมแบบนี้ตุ้มตุ้มตุ้มนะครับนะแล้วก็ตุ้มเออแล้วก็ตุ้มนี่มาดิมามาเลยนี่พลังขึ้นลำแสงยิงเข้าไป ยิงเข้าไปลุยมันเออยิงมันโอ้โหต้องลุมมันสองสามสี่รอบวะเนี่ยเอาแหละห้าตัวนะครับนะเออลาสนาฬิกานะครับนะเออเอาดิตีมันตีมันอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วนิดเดียวโอ้ไม่นะฉันจะตายเพราะพวกแกหรือไงวะเนี่ยตายซะไททันนาฬิกาเออนิดเดียวอีกนิดเดียวเออมันจะตายแล้วเออเรียบร้อยนะครับตายเออแต่ลูกน้องโง่ๆ G-Man นะครับนะอู้ G-Man พวกเราเป็นลูกน้องมันได้ไงวะเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์นะครับนะเออเอาละไปจัดการมันจัดการมันเออเอามันให้ตายจัดการมันให้หมดนะครับนะให้มันสิ้นซากไปเลยพวก G-Man พวกนี้เออ เออเรียบร้อยตายนะครับนะผมจะลองสร้างกองทัพ Large Clockman นะครับนะโอเคดูดิโอ้พวกเรากองทัพ Clockman มาแล้วจ้านะครับนะหยุดยั้งลูกพี่เราซัดนี่หยุด หยุด หยุดหยุดโอ้โหกูว่าเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วทีนี้นะครับชิบหายนะครับอ๋อทุกอย่างมัน slow ขึ้นชิบหายแล้วขยับอะไรไม่ได้เลยพวกนี้เออตายโอ้โห เฮ้ยพวกนี้คือแก๊งโกงเลยนี่หว่าเฮ้ยไอ้พวก Rush นี่มีกันเยอะๆนี่โกงเลยนะเนี่ยดูดิ ดูดิอุ้ยพวกเราหยุดเวลามันตายซะดีตายตายโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วถ้าสมมติมันมีอย่างนี้ล่ะอ่ะมีไปมีไปอ่ะสร้าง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 เครื่องกูจะกระตุกไหมวะเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โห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  จะไม่มีใครสู้กองทัพนี้ได้นะครับนะล้านเปอร์เซ็นต์เออเจอกับกองทัพด็อกเตอร์ตัวเดียวด็อกเตอร์มันจะทำอะไรได้ไหมวะเนี่ยนะครับนะอ่ะด็อกเตอร์ดูดิหูด็อกเตอร์ข้าคือด็อกเตอร์ไม่มีใครเก่งกว่าด็อกเตอร์ได้ดิหยุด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 โอ้แต่พวกมันเยอะเกินไปว่ะชิบหายฉันปล่อยได้แค่หกตัวเท่านั้นอ๋อกูแข็งละกูแข็งละชิบหายละ ชิบหายละอ๋ออ๋อมันลุมต่อยฉันแล้วไอ้พวกนี้ใครก็ได้ช่วยฉันทีโอ้ไม่ไม่ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ไอ้พวกนี้มันขี้โกงไอ้นั่นทำอะไรไม่ได้แล้วเอาล่ะพวกเราพวกเราต้องช่วยไอ้หมอนั่นนะครับนะเอาละมามามาลองเอาพวกนี้หมดดูนะครับน่าจะเป็นยังไงนะครับนะเออเอาร่วมมือกันจะเป็นยังไงนะครับเจอกับลัชเออเออนาฬิกาแมนนะครับนะเออเอาเอาเอาหยุดหยุดไม่มีใครสู้พวกมันได้เลยอ่ะมันเล่นหยุดอย่างเนี้ยนะครับอย่างนั้นจะต้องแก้เกมด้วยนี่แก้เกมด้วยนี่เว้ยนี่นี่นี่ไททันซีนีมาเครื่องกูกระตุกแล้วนะครับนะไม่น่าเชื่อเลยว่า Roblox จะทำเครื่องผมกระตุกได้นะครับเอาละปล่อยพลังไปลำแสงเออจัดการมันจากด้านหลังเออตายตายตายไปส่วนหนึ่งแล้วเออหมดเลยเว้ยเฮ้ยสูตรซีนีมานะครับนะเอาล่ะตอนนี้ต้องไอ้พวก Rush ต้องเข้าถึงตัวให้ได้นะครับถ้าเข้าไม่ถึงตัวไอ้พวกนี้ก็จะปล่อยลำแสงอยู่อย่างนั้นแหละเอาล่ะตอนนี้เข้าถึงตัวแล้วทุกคนหยุดนิ่งแล้วนะครับนะชิบหายแล้วไม่นะซีนีมาบอกโอ้ทำไมพวกเราขยับไม่ได้ไม่นะพวกเรากำลังจะโดนมันตีแบบนิ่งๆไม่ ไม่นะโอ้โห ไม่โอ้โหเรียบร้อยตายเจอพลังหยุดของพวกมันนะครับนะไม่ว่าตัวอะไรก็สู้ไม่ได้นะครับเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมคิดแผนที่จะสามารถชนะไอ้พวก Rush ได้แล้วนะครับนะผมจะเอา engineer เยอะๆเอาไว้ support นะครับนะและตัวเดียวที่จะยืนสู้ได้นั่นก็คือเอ่อด็อกเตอร์นี่เพราะเลือดมันเยอะสุดนะครับนะนี่เอาเป็นแบบว่าไม่ต้องสนแล้วนะว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับนะนี่ผมจะเอา engineer คอย support ช่วยนะครับนะนี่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 เออแล้วก็เอาไอ้พวก Rush เยอะๆเลยอ่ะมาไอ้พวก Rush นะครับนะอ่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 ะเท่านี้ก็น่าจะเต็ม steam แล้วแหละนะครับไปลุยโอ้พวกเราลุยมันนี่หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลาไว้ทำไมนี่โดนตีแล้วไปเร็ว engineer ช่วยมันอู้มันแล้วครับมาช่วยแล้วตอนนี้ลูกพี่เราเลือดลดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออเลือดลดโอ้โหเร็วมากเอาแหละตอนนี้ก็มีการฮิวอยู่เรื่อยๆนะครับนะดูดูเลือดนะครับนะไม่มีหมดมีสิ้นนะครับโอ้โหแต่พวก Rush มันก็ตีเร็วเหมือนกันนะครับนะเอาเอาตีรถอยู่อย่างนี้แหละเอาเอายังไงโอ้พวกแกต้องช่วยฉันนะเว้ยฉันโดนตีอยู่ฝ่ายเดียวไม่ต้องห่วงครับหัวหน้าผมฮิวให้อยู่ครับยังไงตอนนี้เอาเลือดไปทางไหนแล้วเอาเลือดกำลังจะหมดแล้วต้องเอาพวกนี่ engineer มาช่วยด้วยนะครับนะเอาละ engineer ฝั่ง camera แม่งมาอยู่กับ toilet ได้ไงวะอ่ะอ่ะฮิวเข้าไปฮิวเข้าไปเราต้องฮิวแข่งกับมันฮิวแข่งกับมันเอ้ยเอ้ยเริ่มขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าจะชนะนะเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องเอามาเพิ่มต้องเอามาเพิ่มหรือว่าไอ้พวก engineer มันโดนหยุดวะ ไม่น่าจะใช่โดนหยุดหรือเปล่าวะมันโดน freeze ไว้หรือเปล่ามันเลยช่วยไม่ได้นะครับนะอ่ะอ่ะโดนตรงนี้แล้วกันตรงนี้น่าจะช่วยได้เอาละถึงไหนแล้วเลือดเลือดถึงไหนแล้วเออเลือดกลับมาเต็มแล้วเว้ยเอาดิไอ้พวกนี้บอกโอ้ทำไมพวกเราตีมันไม่ตายวะเนี่ยเป็นไปไม่ได้นี่เพราะว่าพวกฉันช่วยยังไงล่ะหัวหน้าฉันไม่มีทางตีตายหรอกนะครับโคตรเกรียนนะครับนี่อย่างนี้ไอรัชบอกต้องแก้เกมด้วยเอาลูกพี่มันมานะครับนะเออเอาเอาเอาดูซิเป็นยังไงเกมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับโอ้ยยิงเข้าไปตรงกลางเลยชิบหาย engineer ตายไหมเนี่ยไม่ตายว่ะ engineer แข็งว่ะเออเอาเราพวกเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนขนาดนี้นะครับนะอู้พวกฉันก็ยังเลือดขึ้นได้อยู่อ้าวยังไงยังไง engineer เร็วเข้าเร็วเข้าตามมันไว้ตามมันไว้ตามมันไว้ไม่ไม่นะลูกน้องตายหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าตายแล้วตอนนี้ไอ้พวกนี้เอาไงวะเนี่ยกับชีวิตแอบพวกเราก็แข็งยังไงล่ะไม่มีใครสู้มันได้เลยนะครับโอ้โหตายตายกระตุกเลยกระตุกว่ะแม่งกระตุกว่ะเอาแล้วท่านผู้ชมต่อมาผมจะเอากองทัพเอ่ออันนี้เจอกับกองทัพนาฬิกาแล้วซิจะเป็นยังไง ปั๊บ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 อ่ะแล้วจากนั้นก็มีกองทัพหนึ่งนะครับนะเอ่อ Speaker อ่า Speaker เจอกับเอ่อ Titan Camera ร่างอัปเกรดนะครับนะโอเค นี่เอา อ่าเอาละครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับนะระหว่างสี่ไททันตัวนี้ใครเป็นผู้เหลือรอดตัวสุดท้ายนะครับนะเอาละลุยเอาละนี่ยิงเข้าไปยิงยิงโอ้โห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 อะไรวะเนี่ยเออเอา ฝั่งอัปเกรดแม่งตายเลยนะครับนะส่วนตัวนี้เป็นไงฝั่งนี้โอ้โหฝั่งนี้โอ้โหไททันนาฬิกาก็ตายเหมือนกันเพราะว่าเจอลำแสงแบรมนะครับนะอ่ะลองเปลี่ยนฝั่งไอ้พวกนี้ดูดิอ่ะเปลี่ยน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 ฝั่งเปลี่ยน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 ฝั่งนะครับนะอ่ะให้มันสู้กันเองนะครับอ้าวคราวนี้เจอกับไอ้พวกนี้นะครับโอ้ไปพวกเราโดนล้างสมองแล้วลูกพี่ทำไมลูกพี่พูดกับเราอย่างนี้ล่ะจัดการลูกพี่เร็วนะครับเอาละมาโอ้ชาร์จนี่แน่เป็นไงไหลโง่ตายตายเลือดลดพร้อมกันตายตายหมดมึงตายก็ได้หมดโอ้โหตายตายตายโอ้โหไอ้นี่ไม่ได้เข้าใกล้เลยนะครับไอ้ไททันเอ่อซีนีมาเนี่ยมันมันตีสามร้อยเลยนะมันตีแรงกว่าลูกพี่มันอีกนะเอ้ยลูกพี่ตีหกร้อยนี่หว่าดูผิดนะครับตายนะครับเอื้อตายตายไม่สู้นะครับนะเพราะฉะนั้นไททันที่โหดที่สุดนะตอนนี้นะครับนั่นก็จะเป็นไททันอัปเกรดทีวีแมนนะฮะเออโอเคแต่ถ้าเจอกับพวก Skibidi เนี่ยโอ้โหไอพวกปรสิตเนี่ยหรือว่าเป็นแบบพวกด็อกเตอร์เดี๋ยวเยอะๆเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่สู้อยู่ดีว่ะเอามาเยอะขนาดไหนนะฮะอ่ะดูนะครับนะดูเป็นขวัญตาว่าพวกเราจะแพ้มันอีกตามเคยไปแล้วเรามีเยอะขนาดไหนก็แพ้มันนะครับนะเอาละดูดิเออเออจัดการมันไอพวกตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โหด็อกเตอร์แม่งโหดว่ะนะครับนะมันปล่อยลูกน้องออกมาด้วยเร็วเข้าเร็วเข้าเอาลูกน้องออกมาช่วยเร็วเข้า Speaker ลุยมันนี่สายฟ้าเอออย่างนั้นแหละโอ้โห เจอพลังสายฟ้าของ Titan Clockman นะครับนะก็ โอ้โหตายหมดเลยฮะโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะในการเล่น Titan Clockman นะครับนะกับด็อกเตอร์นะครับนะ Scientist นะครับนี่ไอตัวนี้โคตรอันตรายเลยไอด็อกเตอร์เนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันมันปล่อยลูกน้องออกมาช่วยนะครับนะมันอันตรายตรงนี้แหละอ่ะนี่นี่นี่อ่ะอ้อมมันไว้เลยอ้อมมันไว้เลยโอ้เจอสายฟ้าไปเจอสายฟ้าไปโอ้ตายตายหมดเลยเออเร็วเข้าปล่อยลูกน้องออกมาเร็วเข้าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์บอกกูไม่ไหวแล้วแม่งเอ้ยบ้าหรือเปล่าโอ้โหพวกมันมีเยอะเกินไปพวกไททันเนี่ยโอ้ตายยังไงก็ไม่สู้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าถ้าผมได้มีโอกาสผมจะมาซื้อไอตัวนี้แล้วกันนะครับนะ Titan Drillman กับ Clock Woman Clock Woman นะครับ Clock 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 Woman ก็กูเป็นเทียดโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละโอเคบาย